ยะโฮก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าเกม Perfect Dance จ้า วันนี้เราจะมาเต้นเพลงมิคุ2เพลง เราเพิ่งจะมาเห็น <laughs> แล้วก็เต้นไปเต้นมาแล้วก็ติดงอมแงม <laughs> อยากให้เขาอัพมาเยอะๆอ่ะแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีมิคุเต็มตัวใส่ก็คือมีแค่ชุด เพราะว่าทำไมถึงไม่ซื้อ เพราะว่าเรานอย GM เรานอย GM คือเราสะสมดาวก่อนหน้านี้เห็นปะที่มันมีกิจกรรมหนึ่งอะ ที่ ชุดอะไรวะ หนูน้อยหมวกแดง เราเหลือแค่2ดาวอะเราคิดว่าวันนี้คง คือเราลืมอ่านไง ว่าคงไม่อัพมั้ง คือ เรายังไม่ได้เปิดกล่องไงเรามีอยู่แล้วว่ากล่องอยู่ในกระเป๋าอะแต่ยังไม่ได้เปิดอะไรเงี้ย คือถ้าเราเปิดอะมันได้อยู่แล้วแค่2ดาวอะ คือถ้าไม่ได้เราก็ไปซื้อในร้านค้าใช่ปะทีเนี้ยพอเรามาเข้าเล่นกลางคืนใช่ไหมมันก็ไม่มี <laughs> โอ้ยน้อยชิป <laughs> จนเกือบจะลบเกมทิ้งไปแล้วนะคะแต่ว่าคิดไปคิดมาก็ ช่างเหอะอะไรเงี้ยก็ ไม่ต้องไปสนใจพวกกิจกรรมแล้วกัน นะอะไรที่เราทำได้ก็ทำไปอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องมานอยไง หมดอีกแล้ว <laughs> โอเคนะคะก็ เราเลือกมาแล้วนะ สาวน้อยร่างใหญ่ ของฮัตสึเนะมิคุเดส วิไดฟ้าร้อง เราก็ยังจะเล่นเนาะ ไม่สนอ่ะ ไม่สนอย่าร้องดังขนาด โอเคมาแล้วจ้า ชุดช่างผิวไหว เริ่ม เอา ทำไมรู้สึกว่าเพลงมันไม่ดังค่ะ เราเปิดสุดแล้วนี่นา อุ๊ยลืมโถ่เอ้ย เสียใจ วันนี้ยังไม่ได้เข้ามาเล่นไง ก็เลยพลาดไปนิดนึง เฮ้ยทำไมกดแล้วไม่ติดอ่ะ มือเราลื่นเหรอ เอาจริงดิ ดีดีชีวิต เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องดังปะ เราไม่ได้ยิน <laughs> ได้ยินนิดหน่อย เขาบอกว่าเปิด เอ้ย ทำไมมันกดไม่ติดวะ ต้องไปล้างมือใช่ไหมเนี่ย สงสัยพวกครีมนั้นมันยังติดอยู่ มันเลยลื่น แถไปเรื่อยอะ ท่าเต้นก็น่ารักดีนะ เราจึงไม่สนใจนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ใครอยากเห็นเขาเต้นเพลงนี้บ้าง กดไลค์ คอมเมนต์ให้หน่อย <laughs> เรามีชุดมิคุนะ หมายถึงคอร์สมิคุอะ เราก็คิดอยู่นะ cover เพลงนี้กันดีไหม ถ้าเต้นก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ น่าจะฝึกไม่นาน มั้งนะ <laughs> โอ๊ย ตายแล้ว อย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้หมดถ้าสดชื่น แล้วก็เพลงนี้นะคะ จัดไป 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 เวลาของฉัน เฮ้ย คุ้นๆแฮะ ได้ยินเสียงพระ เอ้ย พระ ฟ้าร้องอยู่ก็ได้ ก็เลยคิดว่ามันเสียงเบา ไม่ต่างอะไรกับให้ตุ๊กตาเต้นนะเนี่ย ก็ยังจะมิดอยู่ได้ โถถังกระมังซักผ้า โอเค จัดไป จบไปเรียบร้อย 2 เพลงนะคะ ก็มีเพลงอื่นนะ เห็นแวบๆอยู่ แต่ว่าไงดีล่ะ โอเค ก็เพลงอื่น เดี๋ยวนะ เราจะลองหาดูนะ ไหนวะ เห็นแวบๆอะ ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม หรือเปล่า ก็ไม่มีแล้วนี่ สะดุดตาให้2เพลงกับของมิคุนี่แหละ ฮ่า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  โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมอย่างอื่นก็ ถ้าเขาอัพมาแต่ละครั้งก็เยอะอยู่นะ ส่วนร้านค้าก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าจะซื้อก็เติมเพชรจ้า ส่วนไม่มีขายก็โคตรจะเลิศหรูอลังการ คือ ไม่เปลี่ยนนะนั่น ไม่เปลี่ยนชุดแต่ว่าเปลี่ยนสีชุด จากกิจกรรมตัวที่แล้วชุดนี้นะคะ นี่ที่เราแบบกรี๊ดแตก อยากได้ แบบแทบเป็นแทบตาย มันไม่ขึ้นให้แฮะ ไอชุดที่ เราสะสมอะ ช่างเถอะ เราจะไม่ยุ่งนะคะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบเพลงนี้ก็นั่นแหละเข้ามาเล่นกันได้อะไรเงี้ย โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย